โอ้ยครับผมพี่น้อง ชาวนาจนๆนี่สิไปสู้ยังกับเขาได้ครับผมเบิ่งเขา แรงมากครับแห้งทุกข์แห้งจนไปกว่าเก่านะครับพี่น้อง เบอร์คักแห้งครับผม ชาวนาวันหยุดครับผมมาทุ่งไร่ทุ่งนาว่ามาจูดหญ้าครับ พอดีตัดหญ้าไว้ ฝนตกมากกับพ่อกระปิดกระปอยครับผมอันนี้จนสิออกพรรษาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเขาผมก็ต้องการน้ำจนว่า เขาแต่บ่มีตายครับ มาตัดหญ้าไว้ข้างๆกันแท้ครับผม ตายเป็นยำๆครับผม เดี๋ยวผมจูดหญ้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีครับผมเองพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม โอ้ยชาวนาจนๆสิไปสู่ยังครับเขาได้พี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจก็แย่ แห้งมาเจอภาวะแรงๆไปสิครับผม ถาถมครับพี่น้องถาถมยางแห้งเลยครับผม ถาถมสุดว่า แย่สุดเลยครับผม สิออกพรรษาแล้วฝนยังมาตกครับพี่น้องอยากจะบ้าตายโอ้ยโอ้ยพี่น้องจูดก่อนครับผม จูดจูดจูด เออ อุ้ยครับพี่น้อง เก็บทองเลยก่อนครับผมพี่น้องเขาจะมาปนครับรถเลนมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาจุดหญ้าครับผม ผมมาจุดหญ้าครับ
ดูดเพื่อนเบิดเนี่ย
ไปได้สิเป่งหน้ามาให้ครับผม
อีกบ่ร่นดอก
เฮ้ย
เบิดเรียนนี่ละ
<laughs>
บ่อยู่ละ
เมื่อเดือนนี้เขาใต้เมื่อเดือนมา
บ่ตายเขานี่สบายได้เขานี่
เขาตัวนี้โอเคอยู่เนาะ
โอเคยังว่า
นั่นดี
ตัวนี้ บ่ทันมันดอก มันก็เขาวัดก่อนนี้
เขาวันก้อนทนบ่
ทน
โอ้ยแย่แห้งกับปลาเนี่ย แย่แย่แย่
น้ำมานี่คัก
ผมจูดเลยเนาะจูดเลยเนาะ
อยู่เลย
เอาไว้เขาขี่รถไปมาสะดวกสบายเนาะ
คือก็โหลด ไหวให้ยังอย่าจูดจะรถกับพ่อเด้อ
<laughs>
มันขึ้น เป่าฟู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 
พูด
จะหายว่าจะตกบันไหนห้องอยู่
มันไปตกอยู่ใสมันมืดมามันหายไปเลยฝนตกบ่พอสิไปน้ำเทิงๆไปเบิ่งแล้วบ่มีน้ำพอหน่อยเลยครับ
ตกเลย นี่จะในสำราญว่าเขาอัดกักไว้
แย่แห้ง เขากักไว้ยันบ่
มันเต็มอยู่เพราะว่าปล่อยให้คนหนึ่งก็เสียได้เสียใจคนหนึ่ง
โอ้ยคักเลยเนาะป่าเนาะแย่แห้งไปเลยแรงนี่สิกินอิหยังสิมีเงินไทยหนีบ่นี่
โมโหแล้ว
ตายแล้วเนาะตายจังเกียด สิหาซื้อแนวเป็กแนวแก่ก็บ่มีแล้วตัวมือนี่
แย่เลยว่ะมันต้องออกกัน
แย่ เงินติดถุงผักเองบ่มีเนาะ ยำแย่แห้ง สมัยทุกมือนี่
เครือขึ้นรถไปหอดร้านเราเนาะไปบ้านเมื่อวานไหม
บ่
โอ้ยไปกูสิพาไปเส้นให้กินอยู่บ้าน กูวัดกูบ่อึดดอก ไอ้ขี่รถไปเส้นเราเขาก็บ่ให้ไหม
ได้ เขาบ่ให้
ว่าจะขอขี่รถหนีเลย <laughs> จะให้ไหม
บ้านพ่อทองกันเนาะ
เออ
<laughs> เออ
โอ้ตาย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 
อยากได้เนาะปลาเนาะแย่แห้งเนาะ
โอ้ยเห็นว่าแต่สิกูก็บ่คักปั้นดอกว่า
โอ้ยเส้นอยู่บ้านเจ้าของยังได้อยู่เนาะ
กูปุ่นเลยแหละกูนี่
ปุ่นนั่นเลยแล้วถือเน็บเอลเลยเนาะ
ไม่หาไม่ติ๋วเด้อไอ้แม่มันว่าเวลาคนอยากมากิน
<laughs> แมนครับแมน
เรียนบ่คือเลยเด้อ
ว้าย
โอ้
จุด เดี๋ยวสิขี่รถจุดไฟก่อนไป
จักกันแค่
โอ้พี่น้องจูดหญ้าก่อนครับผม ผู้ใดขี่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ว่าโอ้ยหน้ามัน ขางทางหกแต่น้องคือบตัดเอา ก็เลยมาจูดครับผมให้ เช็คเป็นตาได้กินข้าวกินน้ำบ่ดอกพี่น้องเอ้ยฝนตกมากอะ ใครแน่อยู่มันพอได้ซุ่มซื่นอยู่ครับผมแต่ห่วยที่ ทุลักทุเลพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งห่วยครับ ห่วยยุ่งขางกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งครับผมจนสิออกพรรษาแล้วครับผม เดือนกันยาแล้วครับผม เมื่อเดือนกันยาถ้าฝนมาตกนี่เขาตายเลยครับผม กันยา เบิ่งน้ำห้วยแห้งแล้งครับผม กันยาตุลาครับผมช่วงนี้เขากำลังทองกลมตั้งทองครับ โอ้ แต่ว่าเขาวานลังนี่ ตายเป็นแถวแถวเป็นแถบๆครับผม เขาวานก้อนนี้มันสิกอใหญ่ครับเบิ่งอะ หนามานี่ขึ้นเอาขึ้นเอาได้ครับผมแต่ว่า ก็ต้องรอลุ้นกันครับผม เฮ็ดจังได๋สิมีเงินใส่หนี้ใส่สินเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ เอ้ย จังว่าแหล้วครับผมคนเฮาถ้าบ่กู้หนี้ยืมสินมามันก็บ่มีบ่หยังเนาะครับพี่น้องเฮาก็ต้องดิ้นรนใส่หนี้ใส่สินไป ครับผม โอ้ นี่แหละครับผมมันพอจูดเรามันก็มืดมากสิแหละครับผมเป็นจังซี่แหละ ไฟกับฝนครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาเอาทองเก๋มาใส่คอกันนะครับผมพี่น้องเอ้ย ใส่ เพื่อให้มันมีวาสนาครับผม โสเลยครับผมโสชุบทองครับ ชุบโครเมียมครับ โอ้ เขา ข้าวรอฝนพี่น้องเอ้ย ตัดบ้านแล้วสำครับ จูดมาลงไปเลยครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเดี๋ยวไปจูดข้างหน้าต่อครับผม อยู่ทางปุ่นต่อครับผม โอ้น ไปกันเลยครับผม เฮ้ยชาวนาจนๆนะครับพี่น้องเนาะ เอายังไปสู่เขาได้ไปครับพี่น้องไป ยุคนี้สมัยนี้ครับผมดีที่เรามีท่องเก๋ใส่ครับผม นี่ ไปเลยครับผม พ่อได้ พี่น้อง พ่อได้กี่ตัวเขาก็คือ ไอ้ ทองครับผมทองแม่มณีครับผม ขี่ตัวแช่นะครับเนาะว้ายครับพี่น้องนี่แหละครับผม คนไทยมักหอย ทองไอ้สนีไอ้ทีแหละดึงข้อนี่ดึงข้อขาดเลยนะครับผม คนนี่ตายเลยครับพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องครับผม ใหม่ดีครับเลยครับผมเนาะ ผมชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปครับพี่น้องสู้กันต่อไปครับผม จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับผมเพราะว่าคนเฮาต้องอาศัยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับเนาะบ่ยอมให้เจ้าของมันตายแล้วครับผม ขันยอมให้เจ้าของตาย คือว่าปิดถีบตัวเองตายก่อนแสดงว่าเห็นแก่ตัวเนาะครับพี่น้องเฮาต้องสู้กันไปครับผมเพราะว่าชีวิตเกิดมาก็ต้องมีอุปสรรคกันครับ ผมเฮาบ่ได้ไปกินเงินภาษีผู้ใดครับผมเฮาก็เป็นชาวนา กินแห้งเจ้าของครับ ชาวนาหรือว่าเกษตรกรรม ชีวิตแรงงานโรงงานก็สร้างผมเฮาอาศัยเหตุงานเสียภาษีไปครับพี่น้องเนาะ ไปครับผม ไปจูดหมู่ไม้ต่อไปครับพี่น้องสู้กันต่อไปนะครับพี่น้อง สู้ๆกันครับผมกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยครับผมพี่น้องครับผม เนาะ เย่เองครับผม มีทองใส่ย้ำคืนนี่ข้อขาดเลยครับผมพี่น้อง อุ้ยสวยสวยสวยเก็บไว้กันครับพี่น้อง บ่มีแห้งครับลุงไง จูดให้น้องครับผม พอดีลุงไงแล้วมาเบิ่งเขางามแล้วครับผมลุงยงครับเขาเรางามงามหญ้าบ่มีพ่อเส้นครับ เป็นตาเด็ดใส่รอบใส่บ่ครับ ให้เอาจูดหญ้าให้ครับ น้ำเกือบเต็มสาแล้วลุง เฮ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง แรงนี้อีกนาน ตัดหญ้าบ่มาครับ จูเลยลุงไม่เขาซ้ำมัน เขาต้นอยู่หรอก ขีดที่เป็นกระตกดินแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาน้องกระสียางจูดกันนะครับพี่น้องเด้อ ครับผมคำมากอะเริ่มคิดหาแนวอยู่แนวกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะปากทองเลี้ยงกันต่อไปครับผม เขาปีนี้กันมันบ่มีเขานี่ก็โอ้ตายครับผม เขาในเราก็สิหมดแล้วครับ ก็สิบ่มีเขาขายเลยนี่ก็ดู ตายตายตาย นี่ก็เจ้าข้ออยู่ครับผม มีแต่ เอาแต่ดอกกับดอกต้นบริใจายครับผมตาย ชีวิตเกษตรกรครับผมตายอยู่กับธกสแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยฝากผีฝากไข่ บ่มีเงินให้เขาเขาก็ยึดทีหน้าตัว แม่นบ่ครับลุง ถอนบ่ถอนบ่ เขาภาษานะ เขาภาษาบ่ ลุงยงเราจุดเขาให้ครับผม เฮ็ดหน้าอย่างไรจึงบ่มีเขาบ่มีหญ้าพอเส้น ฮะ บอกสูตรแน่บอกสูตรแน่